สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นค่ะ พอดีหมู่ที่เฮ็ดงานค่ะ วันเกิดลูกสาวเพิ่นมื้ออื่นเพิ่น วานให้สาวน้ำฝนเฮ็ดอาหาร อันนี้กำลังเฮ็ดไส้ปอเปี๊ยะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเยอรมันค่ะ สาวน้ำฝน สาวอีสานใต้ มาอยู่เยอรมันได้ 11 เกือบ 12 ปีแล้วค่ะ ก่อนสิมาอยู่เยอรมันสาวน้ำฝนเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ กับข้าวนี่ เฮ็ดเป็นเต็มที่ก็หุงข้าวนึ่งข้าวทอดไข่ ป่นประมาณนี้ค่ะ ก็บ่ได้คิดว่าสิฝึกเฮ็ดเด้อค่ะ คิดว่าซื้อกินเอาก็ได้ค่ะ บ้านเฮาซื้ออยู่ไสก็ได้เนาะ พอได้มาอยู่แล้วมันจำเป็นต้องเฮ็ดค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ไปร้านอาหารผู้ใดสิไปได้ซุมื้อเนาะค่ะ มันก็บ่ได้มีทุกเมนูที่เฮาอยากกินเนาะ ผักแป้นค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมันก็มีผักแป้นขายค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ Schnitt Knoblauch จากนั้นก็เฮ็ดกับข้าวกินเองมาเรื่อยๆเลยค่ะ เมนูที่สาวน้ำฝนเฮ็ดก็มีปอเปี๊ยะทอด ผัดไทย ผัดข้าวใส่ไข่ ใส่แครอท ซาโมซ่านี่เป็นอาหารอินเดียค่ะ แล้วก็ไก่ชุบแป้ง เสียบไม้ชุบแป้งทอดค่ะ ตอนนี้สาวน้ำฝนกำลังผัดข้าวผัดอยู่ค่ะ ผัดเสร็จแล้วเอิ้นแฟนมาซอยซิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใดค่ะ สาวน้ำฝนเทิงผัดเทิงชิมไปนำค่ะ สาวน้ำฝนก็ภูมิใจนะคะ เกิดเป็นคนไทย อาหารไทยนี่ก็มีชื่อเสียงค่ะ ทุกคนก็รู้จักค่ะ บ่ว่าอยู่ไสเนาะ บ่ว่าอยู่ในยุโรปเองค่ะ ตอนนี้สาวน้ำฝนกำลังผัดไทยอยู่ค่ะ บ่ใส่หยังหลายค่ะ ใส่สันในหมู ซอสผัดไทย แล้วก็ต้นหอม ไข่ค่ะ ผัดให้ชาวต่างชาติกิน บ่ต้องใส่หยังหลาย แค่นี้เพิ่นก็มักหลายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวน้ำฝน ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ